เครื่องสกัดสมุนไพรเราก็มาพร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังยื่นขอใบอนุญาตสกัดสมุนไพร แล้วก็ยื่นขอใบอนุญาตผลิตสมุนไพรอีกโรงหนึ่ง แต่ในวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องการสกัดก่อนแล้วกันนะครับ อย่างเรื่องของสมุนไพรเนี่ยเฟสแรกเนี่ยเราก็จะสกัดสมุนไพรอย่างพวกขิงกระชายอะไรพวกนี้ก่อนนะฮะให้มันได้องค์ความรู้ได้ความชำนาญของพนักงานของเราก่อน เพราะเราเป็นธุรกิจที่เราเพิ่งเริ่มทำ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะต่อยอดไปถึงการสกัดเรื่องของกัญชากัญชงกัญชาต่อไป ซึ่งตรงนี้เราก็คาดว่าอย่างตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นถั่งเช่าผสม ซี บี ดี เนี่ยในช่วงแรกเนี่ย ซี บี ดี อาจจะไม่ได้ใช้ของของเรานะฮะ เราอาจจะต้องซื้อ ของคนอื่นก่อน เพื่อจะมาใช้ในการทำตลาด แต่ใน long term แล้วเนี่ยเราก็คิดว่าเราจะสกัดเองนะครับ โดยวัตถุดิบต่างๆเนี่ยเราก็ได้ได้มีการดิวพวกสมุนไพรพวกกัญชาอะไรพวกนี้ไว้แล้วนะครับ คือโรงสกัดเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยอย่างอย่างที่เรียนนะครับในเฟสแรกเนี่ยเราก็ใช้งบลงทุนเนี่ยแค่ ยี่สิบ ล้าน เพราะเราอยากเรียนรู้กับมัน ส่วนในเรื่องของกำลังการผลิตเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยเราก็ได้ประมาณ สอง ตันในการสกัดนะครับกะเดียว แต่ว่าถ้าสมมติแนวโน้มตรงนี้มันไปได้ดีแล้วศักยภาพของเราเนี่ยองค์ความรู้ของเราพร้อมแล้วก็พร้อมที่จะขยายในอนาคตนัยยะสำคัญเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ต้นทุนนะผมคิดว่ามันอยู่ที่คุณภาพ เพราะว่าเอ่ออย่างที่เรียนนะครับว่าการสกัดอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่ามันจะชนะกันที่ตรงคุณภาพและราคาที่มันสามารถทำตลาดได้ไหมเพราะฉะนั้นเราอยากเรียนรู้ตรงนี้ครบตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำมากกว่า คือรายได้กับกำไรต้องเรียนว่าเราพยายามที่จะทำ performance ให้ได้ตามที่เราเราได้ commit ไว้นะฮะแต่ว่าในช่วงจังหวะนี้เราชะลอการใช้สื่ออย่างที่ทุกคนเห็นน่ะในเรื่องของกำลังซื้อของคนช่วงช่วงที่มันหายจริงๆถ้าทุกคนเห็นเนี่ยไปดูผลประกอบการในธุรกิจคล้ายๆกับเราในช่วงไตรมาสสี่ปีที่ผ่านมาคุณก็จะเห็นภาพเลย จังหวะนี้ยังไม่ใช่จังหวะที่ผมจะจะทุ่มสื่อเพราะฉะนั้นเราต้อง keep performance ของเราดูยอดขายกับกำไรให้มันได้โดยที่เราไม่ต้องใช้ค่าสื่อมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ค่าสื่อผมยังไม่ได้ลงหนัก ตลาดตอนนี้คุณก็เห็นอยู่ของแพงสงครามก็จะเกิด เรามาทำตลาดช่วงนี้มันมูดมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องคีปรายได้กับกำไรของเราให้มันได้ โดยที่เรายังไม่ต้องใช้สื่อหนักๆนะฮะแต่ผมคิดว่ากลางปีเนี่ยเมื่อถังเมื่อสถานการณ์มันดีขึ้น หรือถั่งเช่า ซี บี ดี เนี่ยเราพร้อมจะออกตอนนี้เราเราขึ้นทะเบียนแล้วนะฮะคิดว่าจะได้ทะเบียนเร็วๆนี้นะฮะแล้วเราก็จะเริ่มทำตลาดกลางปีนี้ ตัวของ โอ อี เอ็ม นี่เราเราคาดหวังรายได้ไว้แค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายของทั้งปีนะฮะหลังจากที่คุณณวัฒน์เขาเปิดตัวกาแฟเนี่ยก็เขาก็สั่งเยอะแล้วออเดอร์ สามสี่หมื่นกล่อง ผมคิดว่าตรงนี้มันก็ไปได้นะฮะแต่มันก็ไม่ใช่เป็นธุรกิจหลักเรา เพราะฉะนั้นผมอยากโฟกัสในตัวธุรกิจหลักเรานะฮะในตัวถั่งเช่าที่เราจะกลับมาทำตลาดอีกทีหนึ่ง performance ผมก็จะพยายามทำให้ได้กลับมา เหมือนอย่างปี หกสาม ให้เร็วเร็วที่สุดนะฮะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องดูจังหวะในการทำตลาด เพราะว่าของพวกนี้มันมันเหมือนกับปลูกพืช <laughs> มันต้องมีระยะเวลาของมันนะฮะในการทำตลาด เหมือนอย่างตัวปี หกสามเนี่ยเราทำตลาดมาปีกว่าเราถึงจะมาเปี้ยงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้เวลาเรานิดนึง แต่ว่าผมขอเอ่อให้ความมั่นใจว่าตรงนี้ผมทำจริงนะฮะแล้วมันจะกลับมาในเร็ววันที่สุดนะครับ ภายใน หนึ่ง ปีฮะระยะเวลาการก่อตั้งประมาณ หนึ่ง ปี งบลงทุนประมาณ สองร้อย ล้าน สามารถรองรับได้ทั้งสินค้าของเราเองและสินค้าของลูกค้าเราที่เป็น โอ อี เอ็ม พร้อมให้บริการคุณด้วยนะฮะในปีหน้า ก็จะเป็นคลังสินค้าอัจฉริยะ ถ้า โอ อี เอ็ม กับเราแล้วคุณมีสามารถ synergy กับเราได้เนี่ยคุณไม่ต้องมีคลังสินค้าเลย คุณก็ไม่ต้องมีการจัดส่งเลย ผมมีคลังสินค้าให้คุณเสร็จ คุณจัดชุดยังไงคุณบอกผมมา ส่งไปที่ไหนผมมีระบบขนส่งให้เรียบร้อยก็มีติดต่อเข้ามามากแต่อย่างที่บอกกับผมต้องการเจ้าที่เขาเป็น synergy กับเราได้ ต้องเขามีฐานลูกค้าเพราะว่ามันสามารถเกื้อหนุนกันได้นะก็มี home shopping อีกเจ้าหนึ่งที่กำลังดีลกันอยู่